ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของบัตรประชาชนมาพูดคุยกันนะครับในคลิปนี้เนี่ยเป็นประเด็นข้อสงสัยในเรื่องของการขอเปลี่ยนบัตรประจำตัวประชาชนกรณีที่เปลี่ยนคำนำหน้าจากเด็กชายเด็กหญิงนายนางสาวเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับและจะต้องติดต่อที่ไหนได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารและอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ครับสำหรับในเรื่องนี้เนี่ยนะครับการขอเปลี่ยนบัตรประจำตัวประชาชนกรณีที่เปลี่ยนคำนำหน้านะครับจากเด็กชายเด็กหญิงเป็นนายนางสาวเนี่ยต้องทำอย่างไรและต้องติดต่อสำนักงานเขตที่ไหนได้บ้างหรือติดต่อที่อำเภอไหนได้บ้างนะครับสำหรับคำชี้แจงในเรื่องนี้นะครับการเปลี่ยนบัตรกรณีเปลี่ยนคำนำหน้านามให้นำบัตรใบเดิมเนี่ยไปขอตรวจสอบคำนำหน้านามก่อนนะครับว่าเป็นเด็กชายหรือนายถ้ายังเป็นเด็กชายก็ให้ไปยื่นขอแก้ไขในทะเบียนบ้านให้เป็นนายก่อนโดยการนำทะเบียนบ้านบัตรประจำตัวประชาชนไปขอแก้ไขได้ที่งานทะเบียนราษฎร์เขตหรืออำเภอที่คุณมีชื่ออยู่นะครับแล้วค่อยยื่นขอเปลี่ยนบัตรประจำตัวประชาชนปัจจุบันเนี่ยข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนได้มีการเชื่อมโยงด้วยระบบคอมพิวเตอร์ทั่วประเทศแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผู้ประสงค์จะขอทำบัตรก็สามารถยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนณสำนักทะเบียนแห่งใดก็ได้ทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการเปลี่ยนคำนำหน้านามเนี่ยนะครับจะต้องแก้ไขในทะเบียนบ้านให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วแก้ไขในบัตรประจำตัวประชาชนต่อไปนะครับ โดยสามารถยื่นทำได้ที่สำนักงานเขตหรือสำนักทะเบียนทั่วประเทศนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ